สวัสดีครับ
นะครับในที่ขึ้นขอบชานชาลาที่หนึ่งและเดินข้ามไปมาในชานชาลาที่หนึ่งโปรดถอยห่างจากที่ขอบไฟสีขาวนะครับ
ทีมงานสจนฤมลโคตรสาขาพามาที่สถานีรถไฟ ปัตตานีที่อำเภอโคกโพนะครับ
จุดที่ขบวนเข้าในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถด่วนพิเศษที่สามสิบแปด
เพื่อเดินทางเข้ากรุงเทพมหานครครับ
ต้นทางสถานีสุไหงโกลกปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ
รถไฟขบวน ด่วนพิเศษ สุไหงโกลก สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ครับท่านผู้ชมครับ เราไปรถนอนครับ ตอนนี้เราอยู่บนรถไฟเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นชั้นนอน ชั้นสองนะครับ สองฟาก ริมทางรถไฟเป็นสวนยางพารานะครับตอนนี้เราอำเภอ โคกโพปัตตานีครับ ทุ่งนาก็มีครับ สำหรับรถไฟเที่ยวนี้นะครับขบวนนี้ออกจาก สถานีปัตตานีที่โคกโพ เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาที ของวันนี้นะครับ แล้วก็จะถึงที่กรุงเทพปลายทางที่สถานี รถไฟกรุงเทพอภิวัฒน์ ที่บางซื่อนะครับ เวลา สิบสองนาฬิกาของวันต่อไปนะครับ สังเกตว่า สองฝั่งริม ทางรถไฟก็จะเป็นสวนยางพาราเป็นส่วนมากครับ ท่านผู้ชมครับ
ว้าวนะนี่ทะเล
มีแม่น้ำเทพาครับ ตอนนี้เรากำลังเข้า สถานี รถไฟ เทพา อำเภอเทพาจังหวัดสงขลาครับ ซึ่งจะไม่จอดนะครับ เนื่องจากว่าเป็น รถด่วนขบวนด่วนพิเศษครับ
น้ำมันต้องกินแพะด้วยนะ ไม่รู้อ่ะ
นี่คืออำเภอเทพาจังหวัดสงขลาครับ
ไอเอา ไอเอา
ภายในรถไฟนะครับ ชั้น นอน ชั้นที่สอง แอร์ครับ ตอนนี้ยังหัวกลางวันอยู่ก็ปรับเป็นเบาะนั่งนะครับ คงประมาณสักค่ำก็จะปรับเป็นนอนครับท่านผู้ชมครับ ก็แบ่งเป็นเตียงบนกับเตียงล่างครับ
แมววีวี
กำลัง ผ่านสถานีรถไฟ สะบ้าย้อยครับ ท่านผู้ชมครับ
ต้องตำหมูกรอบนะมี่
ตอนนี้มาถึง
อร่อยไหม
สถานี
วานอน
รถไฟ
วานอน วานอนต้องกินของ สไลเดอร์ดัมมี่ หัวใจอยู่ มีก็นั่ง
ตอนนี้
ตาสีมี่
ผ่านอำเภอจะนะ จังหวัดสงขลาครับ
โอ้
ตอนนี้เราเดินทางมาถึง สถานีรถไฟหาดใหญ่เรียบร้อยแล้วนะครับ
มี
ออกจาก
แล้วเหรอ
สถานีปัตตานี
โดนกี่ด้าน
เวลา สิบหกนาฬิกา
แล้ว
สี่สิบนาที มาถึงสถานีหาดใหญ่ เวลา สิบแปดนาฬิกา
ไหนบอกว่าไปเที่ยวหาดใหญ่
ครับ ใช้เวลา ชั่วโมงครึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ โดยประมาณครับ
ไหนบอกว่าน้ำพี่บอกว่าไป ชายหาด ไหนบอกว่าไปหาดใหญ่
ขนมไหมคะขนมค่ะขนมไหมคะ ขนมไหมคะ ขนมไหมคะขนมค่ะ ขนมไหม
ตอนนี้เวลา เจ็ดนาฬิกานะครับ เราออกเดินทางตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาที ตอนนี้เวลา เจ็ดนาฬิกานะครับ สว่างที่ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ ตอนนี้เราใช้เวลาในการเดินทาง สิบเก้า ชั่วโมงแล้วนะครับ กำหนดการจะถึงกรุงเทพเวลา สิบสองนาฬิกาครับท่านผู้ชมครับ นี่คือทุ่งนาจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ เข้าพื้นที่อำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ ผู้คนยังนอนไม่ตื่นก็มีก็เยอะนะครับ ที่ตื่นแล้วก็มีครับ ยังอยู่ในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ ตอนนี้ถึง สถานีรถไฟหัวหินครับ กำลังออกจากสถานีหัวหินครับ ทิวทัศน์เมืองหัวหินครับ สถานีชะอำ เพชรบุรีครับ ที่เข้าเขตจังหวัดเพชรบุรี เพชรบุรีมีแต่ต้นตาลครับ ครับต้นตาลกับเพชรบุรีครับ ตอนนี้ สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที เราเข้าเขตกรุงเทพมหานครแล้วนะครับ คือสถานี บางบำรุ ครับเลยตลิ่งชันมานิดนึงครับ กำหนดการเดิมก็คือ สิบสองนาฬิกานะครับ ศูนย์ศูนย์ นจะถึงที่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ มาดูว่า จะถึงสถานี ปลายทางคือสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์กี่โมงครับ ตอนนี้ เข้าเขตกรุงเทพมหานครอย่างสมบูรณ์แล้วนะครับ และรถไฟก็ เป็นรถไฟ ทางรถไฟก็อยู่ชั้นที่สองแล้วนะครับ เป็น ยกสูงจากพื้นดินนะครับท่านผู้ชมครับ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วครับ
รถกำลังเข้าสถานีปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับตรวจดูสิ่งของสัมภาระที่นำติดตัวมาให้ถูกต้องเลยนะครับ สถานีปลายทางแล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็มาบอกให้เตรียมตัวลงสถานีปลายทาง คือสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์หรือบางซื่อเดิมนะครับ เราใกล้จะถึง สถานีปลายทางแล้วครับ ที่เห็นอยู่ข้างบนนั้นก็คือรถไฟ นะครับ เป็นรถไฟฟ้านะครับ
และและมาตรงนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่นะ
รถไฟของเรากำลังเคลื่อนเข้าสู่ขบวนเคลื่อนเข้าสู่สถานีปลายทาง สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์อย่างช้าๆนะครับ
ทำไมอ่ะ อยู่กับน้ำมี่ไม่เจจะอยู่กับน้ำมี่เหรอน้ำเจ
เป็นชุมทาง ศูนย์กลางรถรถไฟทั้งหมดนะครับ อยู่ที่นี่นะครับคือสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ
น้ำมี่ ว่างจังเลย น้ำมี่ดูว่างเบอร์ มูน้ำมี่อันนั้นอะไรอ่ะ
รถไฟก็ถึงตรงเวลานะครับ สิบสองนาฬิกา จากต้นทางที่สถานีโคกโพเวลา สิบหกนาฬิกา สี่สิบนาทีของเมื่อวานนี้นะครับ มาถึงที่นี่ สิบสองนาฬิกา ของวันนี้นะครับ ใช้เวลาทั้งสิ้น สิบเก้า ชั่วโมงครับ จากสถานีปัตตานีถึงสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ ด้วยรถด่วนพิเศษ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ